สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยยี่กี123นะคะ ก็เป็นยี่กีออกทุก 10 นาทีนะคะ วันนี้มากับสูตรวินล่างนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่รอบที่ 70 ค่ะ จนถึงรอบ 84 นะคะ ก็จะเป็นผลที่เอามาจากในกลุ่มนะคะ กลุ่มที่น้องฟ้าวางแนวทางค่ะ ในกลุ่มก็จะมีบอร์ดรายงานผลนะคะ แล้วก็น้องฟ้าก็จะลงแนวทางด้วยนะคะ ผลนะคะเป็นของวันที่ 30 เดือน 1 ค่ะ น้องฟ้าก็เขียนผลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูสูตรวินล่างกันค่ะ น้องฟ้าจะดูหลักหน่วยนะคะ ของเลขบน หลักหน่วยของเลขล่างค่ะ นำมาลบกันนะคะ จากนั้นให้บวก 2 ทุกรอบค่ะ ก็จะมีเงื่อนไข 1 ข้อค่ะ ถ้าเจอเลข 0 นะคะ 0 หลักหน่วยบนหรือ 0 หลักหน่วยล่างนะคะ จะไม่นำมาลบกันค่ะ จะเริ่มที่ 6 เลยนะคะ ตัด 0 ทิ้งเลย นะคะ รอบนี้ก็จะเริ่มที่ 2 ค่ะ รอบนี้ก็จะเริ่มที่ 6 นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีคิดกันค่ะ8ลบ6นะคะ เหลือ 2 ค่ะ นำ2บวก2นะคะ จะได้ 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ เริ่มที่ 4 นะคะ แล้วก็นับเพิ่มขึ้นไปค่ะ ให้ครบ 7 ตัวนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรวินล่าง 7 ตัวนะคะ ในเว็บก็กดจับวินค่ะ กด 2 ตัวล่างกดกลับนะคะ แล้วก็กดเลขทีละตัว 7 ตัวนี้ค่ะ ในเว็บมันก็จะจับวินให้เราอัตโนมัตินะคะ รอบที่ 71 ค่ะ ออก 04 ค่ะ ก็วิธีดูง่ายๆนะคะ มีเลข 4 มีเลข 0 ในชุดเลขของเรานะคะ แบบนี้คือเลขเข้าค่ะ 4004 เข้านะคะ แบบนี้เพราะว่าเรากดกลับด้วยค่ะ รอบนี้เลขเข้านะคะ6ลบ4ค่ะ เหลือ 2 ค่ะ2บวก2เป็น 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ รอบนี้ออก 8 5 ค่ะ มี 5 มี 8 ค่ะ แบบนี้เลขเข้านะคะ6ลบ5ค่ะ เหลือ 1 บวก 2 นะคะ เป็น 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ รอบนี้ออก 0 6 ค่ะ มี 6 แต่ไม่มี 0 นะคะ รอบนี้จะหลุดค่ะ แต่ถ้าเราเพิ่มนะคะ เพิ่มเป็นวินล่าง 8 ตัวนะคะ ก็จะเข้านะคะ 06 ค่ะ ถึงแม้ตัวเลขจะเพิ่มนะคะ แต่ว่าโอกาสถูกก็เพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถทบได้ในรอบถัดไปนะคะ รอบนี้ค่ะเจอ0นะคะ ในหลักหน่วยบนตัดทิ้งค่ะ ให้เราเริ่มที่ 6 ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเข้าสูตรนี้นะคะ ไม่ต้องลบกันแล้วก็ไม่ต้องบวกนะคะ เริ่มที่ 6 ได้เลย แล้วก็นับเพิ่มค่ะ 7 8 9 0 1 2 นะคะ แบบนี้ค่ะ รอบนี้ออกเบิ้ล2 2ค่ะ ก็จะเลขเข้านะคะ2 2ค่ะ ถ้าสมมติพี่ๆท่านไหนชอบเลขติดเบิ้ลทุกรอบนะคะ ก็จะได้เบิ้ลในรอบนี้นะคะ3ลบ2ค่ะ เหลือ1ค่ะ1บวก2เป็น3 4 5 6 7 8 9นะคะ รอบนี้นะคะ ออก4 5ค่ะ มี4มี5แบบนี้เลขเข้านะคะ9ลบ5เหลือ4ค่ะ บวก2เป็น6 7 8 9 0 1 2นะคะ รอบนี้ออก2 9ค่ะ มี9มี2เลขเข้านะคะ8ลบ9ค่ะ เหลือ1ค่ะ บวก2ค่ะ เป็น3 4 5 6 7 8 9นะคะ ออก6 9ค่ะ มี6มี9นะคะ เลขเข้าค่ะ7ลบ9ค่ะ เหลือ2ค่ะ2บวก2เป็น4 5 6 7 8 9 0นะคะ ออก0 9ค่ะ มี9มี0แบบนี้เลขเข้าแน่นอนค่ะ5ลบ9เหลือ4ค่ะ บวก2ค่ะ เป็น6 7 8 9 0 1 2นะคะ ออก0 9ค่ะ มี9มี0นะคะ0 9นะคะ เข้าแน่นอนค่ะ1ลบ9เหลือ8ค่ะ บวก2นะคะ เป็น10ใช้0ค่ะ1 2 3 4 5 6นะคะ โอเค7ตัวค่ะ ออก4 2นะคะ มี2มี4ค่ะ เลขเข้านะคะ7ค่ะ ลบ2เหลือ5 5บวก2เป็น7 8 9 0 1 2 3นะคะ รอบนี้ออก8 0ค่ะ มี8มี0เลขเข้านะคะ เจอ0ในหลักหน่วยนะคะ ก็เริ่มที่2เลยค่ะ2 3 4 5 6 7 8นะคะ ออก6 3ค่ะ มี3มี6ค่ะ แบบนี้เลขเข้านะคะ8ลบ3ค่ะ เหลือ5 5บวก2เป็น7 8 9 0 1 2แล้วก็3ค่ะ เลขล่างออก9 1ค่ะ มี9มี1แบบนี้เลขเข้านะคะ2ลบ1เหลือ1ค่ะ บวก2จะได้3 4 5 6 7 8 9นะคะ รอบนี้นะคะ ออก 96 ค่ะ มี 6 มี 9 นะคะ ก็เลขเข้าค่ะ ก็สูตรนี้นะคะ ไหลดีมากนะคะ น้องฟ้าก็เลยมาแบ่งปันนะคะ สูตรนี้นะคะ น้องฟ้าก็ใช้วางในกลุ่มนะคะ ก็เข้าดีเลยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางยี่กีกับน้องฟ้านะคะ สามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าได้เลยค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามช่องของน้องฟ้านะคะอยากได้คลิปสูตรไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกน้องฟ้าได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ